ตอนนี้เป็นกระแสมาแรงมากเลย กุ้งแช่น้ำตา หมอแจ็ค สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ ในช่อง TudTu Tud เนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะพามากินกุ้งแช่น้ำตาจ้ะ เห็นหมอแจ็คกินแล้วก็อยากเนาะ ตามติดกระแสกับเพิ่นแหน่ มากินกันเลย หอมเจียว